นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ TARZAN ฮาแลนด์เกินต้าน สิบเก้าปืนบอกเกินหยุดไหว TARZAN ฮาแลนด์เกียร์ห้า มาร์ตินคีโอนนักวิเคราะห์ บี ที Sport สู้หกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผลงานร้อนแรงแบบไม่ติดเบรกเมื่อล่าสุดปล่อยผมยาวสยายแปะเจลหวีเสยทำหนึ่งประตูสองแอสซิสต์เกมไล่อัดอาร์เซนอลสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งภาพลักษณ์ที่ออกมายังกับ TARZAN คนป่ายิ่งโหดกว่ามาดปกติ เออร์ลิงฮาแลนด์เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แก่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อทำประตูที่ สามสิบสาม ของตัวเองทุบสถิติเดิม สามสิบสอง ลูกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ในยุคที่ลีกเล่น สามสิบแปด นัดต่อฤดูกาล ฟอร์มสุดเหี้ยมของแข้งนอร์วีเจียนที่มาพร้อมทรงผมอย่าง bad ทางคีโอนเชื่อว่านี่คือการขึ้นเกียร์ ห้า ของรถบรรทุกวิ่งลงเขายากที่ใครจะหยุดได้ หมอนั่นคือพลังขับเคลื่อนสโมสรแมนซิตี้มีผู้เล่นที่ดีซึ่งจำเป็นต้องถูกจัดการและแจ้งข้อมูลฐานะพนักงานใหม่การเปิดปากของอดีตปราการหลังของอาร์เซนอล ฮาแลนด์อาศัยเวลาสักระยะเพื่อหลอมรวมกับทีมแต่เวลานี้เขาสามารถขึ้นเกียร์สูงอย่างเกมเมื่อคืนเปรียบเหมือนTARZANเจ้าป่าที่ปลดปล่อยความดิบบนฟลอร์หญ้า หมอนั่นปล่อยผมยาวสยายมันเหมือนเชิงสัญลักษณ์ว่าปักหลักได้แล้วปล่อยผมโดยไม่ต้องพันธนาการและผลงานก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก ฮาแลนด์มีส่วนกับ ห้าสิบเจ็ด ประตูจากทุกรายการในซีซั่นนี้ สี่สิบเก้า ลูก แปด แอสซิสต์ในการเล่น สี่สิบสาม เกมค่าเฉลี่ยต้องทำประตูหรือแอสซิสต์ในทุกๆ ห้าสิบแปด นาทีที่ลงแข่ง หากวัดกันในหมู่ ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปคนที่มาในลำดับสองยังห่างถึง สิบห้า ลูก และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมาร์ตินคีโอนที่ต้องออกมาสู้หกTARZANฮาแลนด์อย่างนี้ไม่ได้ ผู้ปิดทองหลังพระ ปาเป๊ปอวยอาคารจี้ปิดทองหลังพระกุมชะตาแชมป์ โจเซฟเป๊ปกรีลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สมกับเป็นพวกหัวก้าวหน้าเห็นรายละเอียดปลีกย่อยที่คนมองข้ามอย่างเกมชนะอาร์เซนอลสี่ประตูต่อหนึ่งในเกมเมื่อวานนี้เลี่ยงคำชมกลุ่มแนวรุกแต่มาให้เครดิตมาดูเอลอาคันจีที่โยกจากสต็อปเปอร์ขวามาซ้ายแบบไร้อาการเคอะเขิน ตั้งแต่ซิตี้ลงตัวด้วยระบบ สาม สอง สอง สาม สามประการหลังตัวบิวเกมจากขวาไปซ้ายคืออาคานจี รูเบน ดีแอส และนาธานอาเก้แบบมีจอห์นสโตนเป็นตัวไฮบริดช่วยบิวอัพฐานะคู่กองกลางเบอร์หก แต่เมื่อแข้งดัชเดี่ยงทำให้กวาร์ดิโอลาต้องโยกอาคานจีตัวเล่นซ้ายแล้วใส่ไคลวอลเกอร์เล่นสต็อปเปอร์ขวาซึ่งอดีตประการหลังดอร์ทมุนด์ยังผลงานไร้ที่ติจนคนปากหนักแบบเป๊ปต้องหลุดปากยอดคำหวาน ทีแรกก็หวั่นๆเพราะตำแหน่งสต็อปเปอร์ซ้ายปกติใช้อเมริกลาป็อกมอนั่นคือตัวตั้งลำจากด้านหลังที่ดีที่สุดของเรามานานมีความสามารถน่าทึ่งเรื่องการอ่านเกม การเปิดปากของปาเป๊ปผ่านซิตี้ทีวี แต่หลังจากเห็นผลงานของอาคันจีเกมดวลบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรอง การดวลแบบตัวต่อตัวชนะคิงส์ลีย์โกมันลีลอยซาเน่และจามามูเซล่ามอนั่นช่างน่าอัศจรรย์ เมื่อคืนซากาและมาติเนลลี่มันจึงสำคัญที่ใครกับมานูจะผนึกกำลังปราบคู่ต่อกรที่ท้าวิ่งแข่งหรือเล่นอย่างดุดันคุกคามใส่ จนเห็นจากเกมพบกับบาเยิร์นก็บอกตัวเองว่ามานูเล่นสต็อปเปอร์ซ้ายได้เพราะทั้งฉลาดคุมสถานการณ์ดี เมื่อถูกซาก้าเล่นงานใส่ปกติแล้วตำแหน่งหากินคือปราการหลังตัวกลางแต่เวลานี้เล่นได้ทั้งสต็อปเปอร์ขวาและซ้ายแจ่มจริงๆ คำชมนี้ไม่ได้มาง่ายๆเมื่อฟอร์มเจ๋วที่นี่มันหมายถึงดีจริงๆค่าตัวอาคานจี้สิบห้าล้านปอนด์จากดอร์ทมุนด์ซัมเมอร์ที่ผ่านมาถูกกว่าลาป็อกสนนราคาเจ็ดสิบสองล้านปอนด์จากแอตเลติกบิลเบา และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของอาคานจี พิตายกเรือดีกว่าแต่ฤดูกาลนี้มันยังไม่จบ มิเกล เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลยอมรับความพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดเชื่อว่าสถานการณ์ในลีกยังคงมีความเป็นไปได้ทุกหน้า ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกมาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ตอนนี้เดอะกันเนอร์นำหน้าเรือใบสีฟ้าสองคะแนนแต่ลงสนามมากกว่าคู่แข่งสองนัด พวกเราโดนกำราบโดยที่ดีกว่านั่นคือสิ่งที่ชัดเจนพวกเขายอดเยี่ยมและมันเป็นเรื่องยากในการไปยังระดับนั้น วันนี้พวกเราไม่ได้อยู่ในระดับนั้นคุณต้องลงไปต่อกรอนและเอาชนะการดวลทีมนี้ต้องทำสิ่งต่างๆตามพื้นฐานพวกเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นในครึ่งแรกและโดนลงโทษมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆทิศทางที่เราอยู่ในเกมช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกทำให้พวกเขาเหนือกว่าพวกเรา และพวกเราไม่สามารถเข้าไปต่อกรอนในการดวลทุกๆครั้งพวกเขาตรงไปตรงมาอย่างมากและรู้ว่าพวกเขามีศักยภาพในการทำแบบนั้นคุณต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและเราไม่เป็นเช่นนั้นตอนดวลหนึ่งต่อหนึ่ง คืนนี้เป็นคืนที่ยากมากๆกับทิศทางที่พวกเราแพ้แต่พวกเราต้องยืนขึ้นและมองไปยังภาพที่ใหญ่กว่านี้ความเป็นจริงคือพวกเราแข่งขันกับแมนซิตี้ทีมที่น่าเหลือเชื่อได้อย่างสูสีเหลืออีกห้าเกมให้ลงสนามและอะไรก็เกิดขึ้นได้ หลายปีที่ผ่านมาผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นในลีกแห่งนี้พวกเราต้องยอมรับว่าแพ้ให้กับทีมที่ยอดเยี่ยม เรียกว่าอาร์เตต้าก็ออกมายอมรับในความพ่ายแพ้ที่มีให้กับเรือใบสีฟ้าแต่ก็ยังมีความหวังว่าในเกมที่เหลือพวกเขาจะยังสามารถคว้าแชมป์ได้ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆมือท่านการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าของทีมงานช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ยังไงพวกเราก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งไว้ล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน